何やってんだ。
スイッチブレード起動しました。
これでも食らえ。
注意、移動中です。
遅い。
Autonomy is an illusion.
คว้าพลังสุดยิ่งใหญ่ เอส เอ็ม จี ใหม่ระดับ Mythic มาพร้อมกับปืน เอส เอ็ม จี ใหม่ระดับ Mythic อย่างปืน Switchblade X ไนน์ Neon Legend และมาคู่กับตัวละครโมโทโกะโกดมาในรูปแบบของวงล้อมมรณะเองนะครับผมนะก็เป็นตัวปืน Switchblade เองนะครับผมนะก็วันนี้นะผมก็ผมไม่ได้มาเหมานะผมวันนี้ผมจะมาซื้อเองนะครับผมอ่าถึงจะมาช้าแต่ก็ซื้อแน่นอนนะครับผมนะสำหรับตัวปืน Switchblade ของมันไม่มีไม่ได้นะครับผมนะก็อย่างแรกนะผมคนตู้จะเป็นตัวของปืน Switchblade นั่นเองนะผมนี่เลยโคตรเท่นะครับแล้วก็จะเป็นตัวละครนะผมเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมนะชิ้นต่อไปเป็นตัวของ skin ปืนเองนะครับเป็น skin ปืน ดี อาร์ ขีด เอช นั่นเองนะครับผมนี่โหหล่อเท่เลยนะชิ้นต่อไปนะผมเป็นระเบิดเสียงนั่นเองนะผมนี่ระเบิดตัวนี้เลยนะครับผม Echo นะครับชิ้นต่อไปนะผมคือตัวนี้เลยนะผมเป็นรถเองนะครับผม rally car นั่นเองนะครับนี่โหสวยอยู่นะสวยอยู่นะ ชิ้นต่อไปนะครับเป็นตัวของทานเองนะครับนี่กีตาร์ไม่ดีดโอ้โหเบสไม่ดีแล้วมาฟันแทนโอ้โหเปลี่ยนจากเบสเป็นดาบได้ไงครับเนี่ยโคตรเก่งเลยแล้วก็ชิ้นต่อไปนะผมเป็นตัวของตุ้งติงนั่นเองนะผมนี่หล่อเท่เลยชิ้นต่อไปนะผมเป็นตัวของ skin ปืน เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับผมนะชิ้นต่อไปนะครับเป็นตัวของนี่เลยนะครับอ่า calling card เองนะผมนี่โอ้ยและชิ้นสุดท้ายนะครับผมเป็นตัวของ skin ล่มเองนะครับผมนี่ผมบอกเลยว่าโคตรหล่อเท่เลยท่อเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมผมจะมาจัดตัวของปืน Switchblade X เก้า เองนะครับผมนะแต่ก่อนที่จะไปสุ่มนะครับผมผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้ากดแล้วก็กดเลยละกันนะครับผมอ่าก็เริ่มเลยนะครับผมยี่สิบห้า ซี พี ไปเลยออกอะไรจะออกอะไร โอ้โหนึกว่าจะออกตัวละครช่องแรก <laughs> เสียงเปลี่ยนอย่างไวเลยทุกคนโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะออกตัวละครเลยจะเชื่อไปรอบต่อไปหกสิบ ซี พี สุ่มไปเลยจังหวะนี้ออกอะไรมาปืนล่มว่ะทุกคนออกล่มได้อยู่นะครับผมชิ้นต่อไปนะผมอุ้ยร้อยยี่สิบ ซี พี แล้วนะทุกคนก็ไม่เท่าไหร่ทุกคนกดไปเลยโอ้โห โบ๊ะเรียบร้อยตุ้งติ้งเหลือจะเชื่อ ชิ้นต่อไปสองร้อยสี่สิบ ซี พี ไปอย่างรวดเร็ว เฮ้ยอืม เฮ้ยเป็นไปได้ว่ะตัวละครออกก่อนเหลือเชื่อโอ้ไม่คิดนึกว่าจะออกปืนไม่ออกออกตัวละครก่อนอะไรกันครับเนี่ยตัวละครออกรอบที่เท่าไหร่อืมรอบที่สี่นะครับผมแล้วเมื่อกี้ตัวละครเนี่ยได้กระเป๋าด้วยโอ้โหก็ ถือว่าได้แพ็คคู่เลยนะครับผมนะรอบต่อไปสี่ร้อย ซี พี นะครับผม ปืนมาเลยจบไปเลยเรียบร้อยจบเลยได้รถโอ้โหเหลือเชื่อ ชิ้นต่อไปเอ้ยแต่รถก็สวยนะอ่ะติดตั้งใน บี อาร์ เลย รอบต่อไปนะผมห้าเอ้ยหกร้อยแปดสิบ ซี พี นะครับผม ไป จะได้อะไรปืนมา เรียบร้อยได้เป็นท่าเต้นนะครับผมกดติดตั้งเลยละกันอ่าเอาแทนท่านี้นะครับผมนี่ รอบต่อไป หนึ่งพันสองร้อย ซี พี โอ้โหเริ่มเข้าเนื้อนะครับผมไปอือได้อะไร ปืนแน่นอน ตุงติงเอ้ยไม่ใช่ตุงติงคอดิงการ์ดนึกว่าจะออกปืนสละ รอบต่อไปอู้สองพันแล้วทุกคน สองพัน ซี พี เข้าไปแล้วเหลือสามช่องสุดท้าย อ้อโหระเบิดเหลือจะเชื่อแต่เป็นระเบิดระดับ Legendary เลยนะครับผมเออรอบต่อไปโอ้โหมาสองช่องสุดท้ายยังไงปืนนี่ปืนจริงๆโอ้ปืนแบบปืนแน่นอนอ่ะเหมือนล็อกอ่ะ <laughs> และรอบสุดท้ายนะครับผม กี่ ซี พี ว่ะ สี่พันสี่ร้อย ซี พี ก็กดเลยละกันแค่นั้นแหละ ไปไปดิเออนี่โอ้โหล่อๆไปดูโอ้โหเอฟเฟกต์ โอ้เฟี้ยวนี่โอ้โหปืนมาแบบว่าประกอบร่างทุกคนนี่เอฟเฟกต์ตายเหลือเชื่อ เท่เกินไปหรือเปล่าโอ้โหนี่นี่เอฟเฟกต์ตอนได้ปืนจริงๆเหรอเนี่ยโคตรเท่เลยทุกคนก็ติดตั้งเลยนะครับผมนะอ่าติดตั้งช่องนี้นะครับนี่โอ้โหเท่ๆไปเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผมก็เรียบร้อยแล้วนะผมปลดล็อกส่วนที่สองก็ lucky draw เสร็จสมบูรณ์นะครับผมบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวโคตรเท่เลยนะครับผมแต่ก่อนที่ไปดูคลิปนะครับผมผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับถ้าคุยกันแล้วก็ไปกัน ประสบปัญหาแล้วนี้อยู่หรือไม่อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่นต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซาซีเฮดนะครับผมรับทั้งปั๊มเวลปืนปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซาซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม มาทุกคนแล้วก็เข้ามาในเกมมาแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับมาดูตัวของปืนก่อนเลยนะผมนี่โอ้โหเวลาโชว์ปืนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่เลยนะครับนี่แล้วก็ปืนล่องหนทุกคนโอ้โหโคตรเฟี้ยวนี่แล้วก็จะมีเหมือนอ่าวงจรอะไรมันไม่รู้ทุกคนนี่ควงโชว์หนึ่งทีโอ้โหโคตรเฟี้ยวปืนล่องหนไปไหนไปรุ่นเอาดิเอาดิตายโอ้โหคือ ค่อนข้างสุดยอดเลยนะครับผมนะดูทุกคนมี scope ภายในตัวด้วยนะผมถือว่ามองง่ายเลยนะผมนี่แล้วก็จะมีเป็นตัวเลขบอกกระสุนด้วยนะผมนี่เอาดิไปไหนวัยรุ่นอู้ย molotov molotov เกินไปนะเกินไปนะอยู่ไหนวะผมมาดิผมมาดิเอาดิเอาดิ ตายหนึ่งตายสองโอ้โหดูทุกคนแล้วก็จะมีแบบว่าเอฟเฟกต์เปลี่ยนด้วยนะครับผมนี่ตอนนี้ก็ปืนเป็นสีเหลืองแล้วนะครับผมนะนี่ก็ยิงไปนี่ปืนเป็นสีเขียวแล้วนะอุ้ยสีเขียวโคตรสวยเลยทุกคน นี่ยิงไปอ๋ออ๋อปืนเป็นสีฟ้าแล้วสวยเกินปุยมุ้ยทุกคนโอ้โหคือเอฟเฟกต์ปืนมีการเปลี่ยนสีถือว่าสวยเลยนะครับผมนะโบ๊ะแล้วก็โบ๊ะดิแล้วก็น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะผมปืนได้เป็นสีม่วงแล้วนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามอร่ามแท้นะทุกคนเออ ตายเลยว่าเอาเกิดปุยมุ้ยมาอยู่ไหนวัยรุ่นผมมาผมมาโอ้โหโคตรสวยเลยทุกคนสำหรับตัวของปืน Switchblade นะแล้วมันเป็นปืนที่เล่นดีด้วยนะผมนี่เอาดิตายหนึ่ง reload ก่อนใจเย็น ตายสองตายสามไปปึ๊บขอตายสี่ไปโอ้โหเกิดปุยมุ้ยแล้วก็ท่า reload ผมชอบมากเลยนะนี่เห็นไหมโยนโยนโยนอ่าตัวของ magazine ออกมานะผมแล้วก็ magazine ก็จะเข้าไปเองนะทุกคนบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวโคตรเท่นี่ไงเน้นๆไป โผล่มาไอซีวัยรุ่นเออไม่โผล่ไม่โผล่หรออยู่ไหนวะ โผล่มาดิ นี่ไงเจ็บเจ็บมากโอ้ยโดน assist นี่ไงเอฟเฟกต์ก็ถือว่าสวยงามอร่ามแท้เลยนะทุกคนเอออยู่ไหนโคตรชอบเลยทุกคนดูถือปืนนะดูแล้วก็จะมีเป็นตัวเหมือนอ่าอะไรสักอย่างนะผมเหมือนหมุนอยู่ตรงปืนนะเห็นไหมโคตรเฟี้ยวอยู่ไหนวะวัยรุ่นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เห็นหน้าเลยโดนยิงซะละโอ้โหยังชอบเลยว่ะทุกคนเฮ้ยมามาแล้วตาซ่ามาแล้วอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะฮัลโหลไม่มีลงจัดลงจัด เฮ้ยนี่ไงตายหนึ่งไปโอ้โหเอาสิจะวัดกับปืน Switchblade เหรอคือใครเป็น main ปืน เอส เอ็ม จี นะทุกคน Switchblade เนี่ยก็เป็นปืนอีกปืนหนึ่งนะที่ถือว่าดีเลยนะครับผมแล้วก็มี skin สวยๆอย่างนี้อีกตัวละครเท่ๆอย่างนี้อีกมาดูตัวละครบ้างนะครับผมนะนี่อ่ามาดูตัวละครนะผมนี่โอ้โหโคตรเท่มีแว่นด้วยนะทุกคนนี่เอามาฟัน ตัวละครเนี่ยเอาจะออกเป็นแบบว่าสีทองทองนะผมทองทองน้ำตาลน้ำตาลนะทุกคนเออถือว่าเฟี้ยวเฟี้ยวเลยเฟี้ยวลายอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะวัยรุ่น ตายไปดิเอาดิตายไปดิโอ้โหเป็นไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 นอนนอนนอนหมานอนหมา ไม่ทันหนีคนไม่ทันโอ้โห นี่แล้วก็โอ้โหดูทุกคน คือปืนมันถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคเลยนะครับผมนะอยู่ไหนวะเอ้ยเอ๊ะระเบิดเหรออุ้ย อี เอ็ม พี ว่ะทุกคน เอาดิตายไหมตายไหมก็ ตายไปดีโหแล้วผมชอบตรงที่มันมีแบบว่าบอกกระสุนด้วยนะผมนะ นี่ไงเจ็บมากเจ็บมากแบบเจ็บจัดๆอ่ะทุกคนเออเจ็บมากแบบเจ็บจัดเลยแหละไหนมาดูเรื่องของป้ายชื่อปืนกันดีกว่านะครับผมนะผมก็อ่าไม่ได้สังเกตนะเมื่อกี้ป้ายชื่อปืนเรามาดูกันดีกว่านะผมว่าสวยงามขนาดไหนนะทุกคนอยู่ไหนกันเอ่ยวัยรุ่นสับเกิดปะเนี่ยน่าจะสับเกิดนะครับผมนะไหนวะปึ๊บสไลด์มานี่ไงเอาดิโอ้เธอไม้ติดหน้าตายตาย ก็ป้ายชื่อถือว่าสวยอยู่นะผมเออค่อนข้างสวยใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับตัวของป้ายชื่อนะครับป้ายชื่อก็ถือว่าค่อนข้างสวยงามเลยนะครับผมนะสวยงามระดับหนึ่งเลยนะครับ มาอยู่ไหนอ้ายเวลล่อนเวลล่อนโผล่มาเวลล่อนนี่ไงยิงระยะไกลยิงระยะไกลตายเอาสิเอาเอาสิโผล่มาอีก บอกเลยว่า Switchblade เนี่ยเป็นปืนที่อ่าปืน เอส เอ็ม จี ที่ดีเลยนะครับผมนะใครที่ main ปืนนี้นะอย่าพลาด skin นี้เลยนะครับผมบอกเลย skin สวยมากเท่มากหล่อมากเลยนะผมใครมีไว้นี่คือโคตรหล่อทุกคนหล่อแบบหล่อจัดอ่ะเออ ดูถือมาอย่างหล่อทุกคนผมมาดิไปไหนวัยรุ่นหนีหนีทำไมล่ะหนีทำไมล่ะหนีทำไมล่ะโอ้โห reload แป๊บใจเย็น บอกเลยว่าโคตรสุดสุดจริงสุดจัดทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวน้อนหมาเออยิงน้อนหมาไปดิเดี๋ยวหลายตัวจังวะเออไม่ดิเออสุดจัดเอาดิโผล่มาโผล่มานี่ไงโผล่มาอีก โผล่มาอีกอ้าวกระสุนปืนผมหมดว่ะทุกคนฆ่าตัวตายแป๊บคือโอ้โหโคตรหล่อโคตรเท่ถือไว้นี่เท่จัดทุกคน เท่แบบเท่กันปุยมุยอ่ะใช้คำนี้ได้เลย ใครเป็น main นะอย่าลืมไปจัดกันนะทุกคนสำหรับ skin นี้นะครับผมนะอยู่ถึงเดือนกันยาเลยนะ <laughs> เป็นไงล่ะเอฟเฟกต์เนี่ยก็เหมือนแบบว่า ยังไงอ่ะผมอธิบายตัวของเอฟเฟกต์การตายไม่ถูกนะผมมันแบบว่ามันติดอยู่ที่ปากแต่ผมพูดออกมาไม่ถูกอะทุกคนเออ get ใช่ไหมนี่ไง ดูดิขนาดเปิดกรอบเพชรนะผม skin ยังแบบว่ามันมีความคงเป็นเอกลักษณ์ของปืนนะครับผมนะก็จะมีเป็นตัวของแซมสีฟ้าๆนะผมแล้วก็จะมีเป็นภาษานะครับผมเป็นภาษาจีนนะทุกคนเออหล่อเท่เกินหล่อเท่เกินโหมาผมมาตายโผล่ไม่ดีเอ้ยไม่โผล่นี่ไง no scope ไป hip fire ไป hip fire ไปก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกับสกอร์หนึ่งร้อยห้าสิบต่อแปดสิบเก้านะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตัวของปืน Switchblade X เก้า นะครับผมนะ ก็สำหรับผมนะถามว่าซื้อ skin นี้มาคุ้มไหมสำหรับผมก็ถือว่าคุ้มนะผมเพราะผมเป็นก็เป็น main เอส เอ็ม จี นะ Switchblade เป็นปืน เอส เอ็ม จี ที่บอกเลยว่าโคตรดีเลยนะครับผมก็ถือว่าคุ้มนะเพราะได้ทั้งปืนดีปืนสวยนะครับผมอ้าวบอกเลยว่าสุดๆเลยนะผมและใครที่เป็น main ปืนอ่าตัวของ Switchblade นะหรือเป็น main สาย เอ ที เค นะแนะนำให้จัดเก็บไว้นะครับผมหรือใครไม่ใช่ main อยากสะสมก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับผมนะก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมผมจะเอาปืนกระบอกนี้ไปลง rank ให้ทุกคนดูนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมผมก็อ่าก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากให้ผมทำปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมนะหรืออยากให้ก็แอบผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแล้วก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด สี่สิบสาม kill นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิล